บทที่2ถึงบทที่3โอเคพระเจ้าตั้งเอเสเคียลเป็นผู้เผยพระวจนะ อยากให้เราดูในเอเสเคียลบทที่2ข้อที่3ถึงข้อที่8มันเป็นที่ยาวนิดหน่อย บทที่2ข้อที่3ถึงข้อที่8
และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เราส่งเจ้าไปยังคนอิสราเอล ไปยังประชาชาติที่มักกบฏ ผู้ซึ่งได้กบฏต่อเรา ทั้งตัวเขาและบรรพบุรุษของเขาได้ละเมิดต่อเราจนถึงทุกวันนี้ เผ่าพันธุ์ที่ดื้อด้านและใจกระด้าง เราใช้เจ้าไปหาเขาทั้งหลาย และเจ้าจงพูดกับพวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ พวกเขาจะฟังหรือปฏิเสธก็ตาม เพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏ พวกเขาจะได้รู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งท่ามกลางพวกเขาแล้ว ส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ย อย่ากลัวพวกเขาหรือคำพูดของเขา ถึงแม้ว่าต้นหนามและหนามพุ่มดอกจะอยู่กับเจ้า และเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางแมงป่อง ก็อย่ากลัวคำพูดของพวกเขา และอย่าท้อถอยเพราะสีหน้าของพวกเขา เพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏ แต่เจ้าจงกล่าวถ้อยคำของเราให้เขาฟัง ว่าพวกเขาจะฟังหรือปฏิเสธก็ตามเถอะ เพราะเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏ ส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ย จงฟังสิ่งที่เรากล่าวกับเจ้า อย่าเป็นคนมักกบฏเหมือนพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏนั้น จงอ้าปากของเจ้าและกินสิ่งที่เราให้เจ้า
สิ่งแรกที่อยากเน้นถึงเราเห็นว่าแล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ย นะสิ่งที่น่าสนใจ และเราไม่มีเวลาจะเข้าดูละเอียดแต่อีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้ภาษาหลักเราจะเข้าใจอันนี้เพราะว่าเราจะเข้าใจว่ามนุษย์ มันเป็นอาดัม อันนั้นเป็นคำว่ามนุษย์ ก็เลยเราต้องพยายามตีความหมายว่าเขากำลังเรียกว่าเป็นบุตรมนุษย์หรือเขากำลังเรียกว่าบุตรอาดัม เขากำลังเน้นถึงเป็นบุตรของมนุษย์ทั่วไปหรือเขาเป็นบุตรของมนุษย์มันไม่ ของอาดัมจริงๆมีความหมายมันเหมือนกัน แต่เวลาเขาบอกว่าเป็นบุตรมนุษย์เป็นคำที่พระเจ้าไม่ค่อยใช้กับผู้เผยพระวจนะคนอื่นทำไมเรียกเอเสเคียลแบบนั้นก็น่าจะเน้นถึงก็เอเสเคียลก็มันติดกับอาดัมถึงปัจจุบันก็พระเจ้ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์ตั้งแต่อาดัมถึงปัจจุบัน และเวลาเอเสเคียลเวลาเขาออกไปก็เขาเป็นบุตรมนุษย์หมายถึงเขาเป็นคนที่ พูดให้แก่มนุษย์ต่อไปเขาเป็นคนที่จะนำมนุษย์มารู้จักพระเจ้าอีก แต่เราเห็นพระเจ้าก็เรียกเขาจะเป็นผู้เผยพระวจนะและเหมือนเยเรมีเหมือนอิสยาห์ก็พระเจ้าเตือนเขาด้วย คนนี้เป็นคนดื้อ เขาเป็นคนดื้อตั้งแต่บรรพบุรุษก่อน เขาน่าจะไม่ยอมฟัง คิดว่ามันแปลกไหมที่ผู้เผยพระวจนะ3คนที่เราศึกษาทั้ง3คนก็พระเจ้าเตือนเขาเขาจะไม่ยอมฟัง คิดว่ามันสอนเราว่าอะไรเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้า
พระเจ้าทรงเรียกให้ผู้เผยพระวจนะไป ประกาศต่อชาวอิสราเอลอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าพระเจ้าทรงรักพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อแล้วก็พระเจ้ารักษาพันธสัญญาหรืออะไร
โอเคแต่ชาวอิสราเอลเขาดื้อ เวลาเราวิเคราะห์จากไกล เราเห็นว่ามัน น่าจะเป็นความฉลาดที่เขาจะเชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหม เวลาเราคิดถึงชาวอิสราเอลมันน่าจะฉลาดที่เขากลับใจและเขาตามพระอิสราเอลเขาตามพระเจ้าใช่ไหมครับ ใช่
ฉลาด
ใช่เคยดูหนังไหมเฉพาะหนังผี และหนังผีก็มันลักษณะเหมือนกันหมด เรารู้สัตว์ร้ายรู้ผีรู้อะไรก็ตามเรารู้มันอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม แต่มีคนเข้ามาเขาฟังเสียงและเขาทำอะไรเขามาหาและเขาบอกว่าใครอยู่ไหม ใครอยู่ไหม และเรากำลังพูดอะไรเรากำลังบอกว่าอย่าบายอย่าบายอย่าบายแต่เขาบายปุ๊บตาย ก็เราคล้ายๆกันเรากำลังอ่านจากไกลและเรากำลังบอกกับชนชาติอิสราเอลต้องกลับใจมันไม่ยากแค่กลับใจ มันไม่ยากพระเจ้าดำรงอยู่ตลอด และเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ ตลอดเพราะอะไรเพราะเรามีประวัติเราเห็นลักษณะของพระเจ้าและเราอยากบอกกับชาวอิสราเอลเวลาเราอ่านบอกว่ากลับใจสิกลับใจ แต่คนที่อยู่ในเรื่อง เหมือนเขาตาบอดเขาเห็นไม่ชัด และเขาจะไม่กลับใจ คิดว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติไหม คิดว่าผิดปกติที่เขาดื้อและเขาไม่อยากกลับใจ
ไม่
เมื่อไรในประวัติของชาวอิสราเอลเราเห็นเขาใจอ่อนและเขาพร้อม จะรับ ถ้อยคำของพระเจ้า
เมื่อเขาโดนพิพากษา
หลังจากโดนพิพากษา
อย่างเช่น
ก็หลังจากนี้ก็ได้หลัง เขา ออกจะเป็นเฉลย
โอเคแต่เราสามารถนึกถึง ในประวัติก่อนไหม เห็นไหมผู้วินิจฉัยมันปุ้มมันเริ่มมีประโยชน์เพราะว่าเราเห็นว่าชาวอิสราเอลเขากลับใจเมื่อไหร่ เมื่อพระเจ้าก็อนุญาตชาวชนชาติอื่นก็มาทำลายมาต่อสู้กับเขาเมื่อพิพากษา นั่นเป็นเวลาที่เขาจะขอทูลแต่พระองค์ เราคิดถึงชาวอิสราเอลเวลาเขาเป็นทาสในอียิปต์ ก็เขาอยู่เป็นทาส400 ปี เขาพร้อมจะให้ขอโทษเขาพร้อมจะฟัง ถ้อยคำของพระเจ้าแต่ไม่แต่โมเสสไป เขาชอบเรื่องแต่ไม่ชอบวิถี ก็เลยเขาสงสัย และเวลาเขาออกไปเวลาเขาชนะอะไรเกิดขึ้น ใช่เขาบ่น
แล้วก็กลับอีก
ใช่
กลับมาดีอีกเพราะเขา สบายชนะแล้ว
ใช่และหลังจากนั้นก็พระเจ้าจะไม่ให้น้ำ ใช่ไหมเขาจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารก็มันไม่มีน้ำ และเขาตอบยังไง
ทำไมไม่มีน้ำ
ทำไมไม่มีน้ำเขาบ่นเหมือนพระเจ้าลืมเหมือนพระเจ้าไม่ได้ดูแลใช่ไหมครับและอะไรเกิดขึ้นก็โมเสสก็ทำให้มีน้ำทำอัศจรรย์เพื่อมีน้ำให้เขากิน เวลาเขาถือว่าเราไม่มีอาหารกินก็พระเจ้าให้อาหาร ก็พระเจ้าเตรียมเขาและเวลาเขาถึงคานาอันเขาตอบยังไง
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เพราะมีกำแพงสูงมีกำแพงใหญ่มีคนตัวใหญ่เขาเก่งมีอาวุธเขามันเป็นไปไม่ได้แม้แต่พระเจ้าเตรียมเขาในถิ่นทุรกันดารทุกครั้งมีอุปสรรคพระเจ้าดูแลแต่เขาไม่ได้กลับใจ เขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า และในช่วงนี้ เราเห็นเช่นกันในยุคของเอเซีย ก็พยากรณ์เขาประกาศให้แก่กษัตริย์แต่กษัตริย์ไม่เชื่อฟัง เขาทำสิ่งที่เขาอยากทำ เยเรมี ในยุคของเยเรมีเราถือว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่แต่ผมยังถือว่าถ้าเขากลับใจเสียใหม่ก็พระเจ้าจะไม่พิพากษา แต่เขาไม่กลับใจเขายังดื้อเราอยู่สบายสบายเราต้องกลัวอะไร และพระเจ้าพิพากษา และเอเสเคียลเขาเป็นเชลยและพระเจ้าบอกกับเอเสเคียลว่าเขายังเป็นคนดื้อ เขายังอยู่ในความบาปของบรรพบุรุษ และในปัจจุบันนี้ เราถือว่า คนสมควรจะรับเชื่อพระเยซู จริงๆอยากไปสวรรค์อยากไปนรกมันไม่ยากใช่ไหม เพราะว่าเราเห็นชัด แต่คนที่อาศัยอยู่ในความบาปทำไมเขามองไม่เห็นแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องตั้งแต่ แรก เราเห็นแบบนั้น แค่ไม่ไปที่โน่นไม่ต้องเรียกว่ามีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม เรารู้เขาต้องทำอะไร แต่เขายังไม่ทำ และเราสงสัยว่าเราประกาศความจริงทำไมไม่มีใครกลับใจทำไมไม่มีใครเชื่อ มันไม่ใช่เป็นสิ่งผิดปกติ ชาวอิสราเอลก็เป็นเช่นกัน แต่ไม่ทราบเมื่อไหร่ที่เรามันเข้าในสมองของเราเวลาเราประกาศข่าวประเสริฐสมควรจะมีพันพันคนสมควรจะมีคนส่วนมากที่มารับเชื่อ แต่พี่น้องถ้าเป็นอย่างนั้น มันเป็นผิดลักษณะที่เราเห็นในพระคัมภีร์ทั้งหมด ใช่เราเห็น 3,000 คนก็รับเชื่อ ในวันเพนเทคอสต์ ใช่อันนั้นเป็นความจริง แต่ปกติเวลาเปาโลก็ไปต่างประเทศเวลาเขาไปเมืองอื่นๆอะไรจะเกิดขึ้น มีคนจะรับเชื่อและปุ๊บ มีทุกข์แหง แต่ไม่ทราบทำไมในปัจจุบันเราถือว่ามันสมควรจะง่าย มันคนสมควรจะแค่รับเชื่อมันง่ายๆจริงๆเป็นเรื่องง่ายชาวอิสราเอลแค่กลับใจแต่เขาไม่กลับใจ และแม้แต่เขามีถ้อยคำที่ออกจากพระเจ้าตรงๆเขาเห็นพระสิริของพระเจ้าพระเจ้ายังให้เขาเตรียมตัว เพราะว่าเขาดื้อเขาจะไม่ยอมฟัง แม้แต่พระเจ้ากำลังพิพากษา และพระเจ้าทำสิ่งที่น่าสนใจ ในบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่3
บอกว่าและพระองค์ ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินสิ่งที่เจ้าได้พบ จงกินหนังสือม้วนนี้แล้วจงไปพูดกับ พงศ์พันธุ์อิสราเอลข้าพเจ้าจึงอ้าปากและพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้ารับประทานหนังสือม้วนนั้น และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินหนังสือม้วนนี้ซึ่งเราให้แก่เจ้าและบรรจุไว้เต็มท้องของเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็รับประทานและเมื่อหนังสือม้วนนั้นอยู่ในปากของข้าพเจ้ามันก็หวานเหมือน น้ำผึ้ง
เอเสเคียลเขากินถ้อยคำของพระเจ้าจริงไหม
กินหนังสือม้วนนี้
คิดว่าเขากินกระดาษไหม
กิน
แต่จริงๆมันน่าจะไม่ใช่กระดาษน่าจะเป็นหนังสัตว์ เพราะในสมัยนั้นก็เขาใช้หนังสัตว์มากกว่ากระดาษ เขากินไหม
กิน
รู้แค่เป็นการเปรียบเทียบแค่เป็นอุปมา
อืมเราคิดว่ากิน
โอเคถือว่าเขากินทำไม
ก็ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าเหมือนกินหรือว่า เหมือนรสชาติเหมือนได้กิน
โอเคใช่ก็มันไม่มีอะไรที่แสดงว่ามัน ไม่ใช่เป็นความจริงใช่ไหม
ข้าพเจ้าก็รับประทาน
ใช่
แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าเหมือนน้ำผึ้งเฉย
ใช่ก็เลยเขานั่นเป็นรสชาติเป็นไม่ใช่เป็นน้ำผึ้งมันเหมือนเป็นโอเคแสดงว่ามันหวาน โอเคแต่ถ้อยคำนั้นที่เขากินมันเป็นถ้อยคำอะไร ในบทที่2 มีบทคร่ำครวญ คำไว้ทุกข์ และคำวิบัติเขียนอยู่บนนั้น และเวลาเอเสเคียลเวลาเขาเขียนเขาถือมันหวาน นะ ทำไมพระเจ้าให้เราเห็นรายละเอียดนี้ โอเคเราเข้าใจว่าพระเจ้าให้ผู้เผยพระวจนะเขาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแสดงออกเพราะว่าชาวอิสราเอลก็เราคิดถึงพิธีมหาสนิทพิธีมหาสนิทมันแค่เป็นการเปรียบเทียบแต่จริงๆ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ยังมีประโยชน์สิ่งที่เราทำแสดงออกความจริงของสภาพเรา โอเคเราเข้าใจว่าเวลาเขาเขียนถ้อยคำนี้มันไม่ใช่แสดงว่าเขาสามารถท่องจำได้มันไม่ใช่ โอเคแต่อยากให้เราเข้าใจอันหนึ่ง เวลาเราคิดถึงความคิดของชาวฮีบรู แหล่งอารมณ์ อยู่ที่ไหนแหล่งความคิดอยู่ที่ไหน
ท้อง
ท้อง โอเคก็เลยเวลาเขากิน ถ้อยคำเขากินพระวจนะของพระเจ้ามันจะเข้าในความคิดมันจะเข้าในอารมณ์ น่าสนใจเนาะ
สนใจ
โอเคและ ทำไมเขาถือว่ามันหวาน
มันคิดว่า เพราะว่าถ้อยคำที่เขากินไปนั่นแหละค่ะ ความคร่ำครวญความขมขื่นนั่นแหละค่ะ มันคือเหมือนเป็นมีความทุกข์มีความยากเสร็จแล้วเขาก็จะอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็กลายเป็นความหวานของพระเจ้าที่ประทานให้ <laughs> คิดว่า
ผมถือว่าอันนั้นเป็นการเปรียบเทียบที่ดี โอเคเพราะว่าคร่ำครวญเราถือว่ามันไม่ดีตลอด
ใช่
แต่จริงๆเป็นคร่ำครวญเป็นความทุกข์ยากที่จะนำพระสิริของพระเจ้ามาอาศัยอยู่กับมนุษย์ เราเห็นในพระคัมภีร์ใหม่ก็เขาเปรียบเทียบพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองพระเยซูคริสต์มาตั้งราชอาณาจักรบนโลกเป็นเหมือนผู้หญิงที่พร้อมจะคลอดลูก มันจะเจ็บหนัก แต่เป็นความเจ็บเพื่อมีประโยชน์ ก็เราอาจจะคิดเหมือนกันเนาะเราสมควรจะท่องจำเราสมควรจะกินไม่ใช่กินตรงๆแต่เราสมควรจะกินพระวจนะของพระเจ้ามันสมควรจะอาศัยอยู่กับเรา โอเคและสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะเอเสเคียลไปไหนก็พระวจนะของพระเจ้าไปกับเขา และยิ่งกว่านั้นเวลาเราเข้าใจความคิดของชาวยิวก็ความคิดของเอเสเคียลจะเป็นเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าความรู้สึกของเอเสเคียลเป็นเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า